สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง บิวโอเล่ Channel วันนี้ขอเสนอ วิคเตอร์ โอซิมเฮน เป้าหมายการย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้รับหมายเลขเสื้อในฝันหากเขามาถึงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ กองหน้านาโปลีตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าการย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อตลาดซื้อขายเปิดใหม่อีกครั้ง วิคเตอร์ โอซิมเฮน อาจได้สวมเสื้อหมายเลข เก้า หากเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเจ้าของเดิมคืออ็องโตนี มากาซิยาน หมายเลข เก้า คนปัจจุบันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเจ้าตัวมักมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง ในสัปดาห์นี้โดนเปิดเผยว่ามันเป็นความฝันของเขาที่เขาจะเล่นในพรีเมียร์ลีกสำหรับวิคเตอร์ โอซิมเฮน เขายังดึงดูดความสนใจจากเชลซีและอาร์เซนอล แต่ยูไนเต็ดสามารถเสนอสิ่งพิเศษให้กับเขาได้ ทางด้านโอซิมเฮนอาจได้สวมเสื้อหมายเลข เก้า โดยที่มากาซิยานผู้ครอบครองคนปัจจุบันอาจอยู่ระหว่างทางออกของทีม มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดการขายมากาซิยาน ซึ่งปล่อยให้สโมสรยืมตัวไปที่เซบีย่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนในฤดูนี้ แม้ว่าจะใกล้ฟิตเต็มร้อยหลังจากเอาชนะปัญหาสะโพก ส่วนเอริก เทนฮากได้พูดถึงชาวฝรั่งเศส ฉันแน่ใจว่ากองหน้าอย่างเขาปรับปรุงของเรา จึงต้องการคุณภาพที่แตกต่างกันทีมเสมอ เพื่อเป็นเทคนิคในเกม แต่มากาซิยานสามารถสร้างบางสิ่งได้ การเคลื่อนไหว จัดการกับบอล ความฉลาด การจบสกอร์ของเขา ส่วนโอซิมเฮน คุณลักษณะที่คล้ายกัน มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าในฤดูนี้ โดยยิงประตูได้ สิบเก้า ประตู จาก ยี่สิบเอ็ด เกมในซีเรียอา อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดอาจพบปัญหาในการดึงตัวนักเตะชาวไนจีเรียมาร่วมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยมีอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งในการล่าลายเซ็นในครั้งนี้ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าดึงตัวโอซิมเฮนมาได้ ก็จะมอบหมายเลขเบอร์ เก้า ให้กับเขา เจ้าของเดิมคือมากาซิยาน ที่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวน และมีข่าวที่เอริก เทนฮากจะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ